Hello，大家好，欢迎来到โต่ยจับสี่的频道。สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโต่ยจับสี่今天呢，我要来讲讲我的旅游经历。วันนี้เราก็จะมาเล่าถึงประสบการณ์ในการเที่ยวที่ประเทศจีนให้ทุกคนได้ฟังกันนะ ครั้งนี้ก็จะขอพาทุกคนไปสัมผัสประสบการณ์การเดินข้ามพาที่ฉางชวนปี้ จะเป็นยังไงนั้นพร้อมแล้วไปชมกันเลย
ก่อนอื่นขอบอกก่อนเลยว่าฉางชวนปี้เป็นชื่อเรียกเส้นทางเดินจากฉางผิงโกวไปปี้เผิงโกว อยู่ในตำบลรื่อหลงหรือซื่อกูเหนียง ที่เรารู้จักกันดีในชื่อสี่ดารุณี อยู่ในอำเภอเสี่ยวจิน มณฑลเสฉวน มีคนตั้งฉายาว่าเป็นชวนเย่ตงฟางอาเอ๋อเปยซือ แปลเป็นไทยว่าเทือกเขาแอลป์ตะวันออก มีความสูงอยู่ที่ระดับ สี่พันหกร้อยหกสิบแปด เมตร ความยากในการเดินอยู่ที่ระดับ สาม ดาว ช่วงเวลาที่เหมาะสมที่จะมาที่นี่จะอยู่ในช่วงเดือนมิถุนายนถึงตุลาคมนะทุกคน ตอนที่เราไปก็เป็นช่วงกลางๆเดือนตุลาคมนะ เราใช้เวลากับเส้นทางฉางชวนปี้ สี่วันสามคืนด้วยกัน เราเริ่มเดินกันที่ฉางผิงโกว โดยลงจากรถเริ่มเดินที่วัดลามะนะ แล้วก็ไปเรื่อยๆ จนไปถึงมู่หลัวจื่อ เดินเลาะลำธารไปเรื่อยๆ จนไปถึงหยางหม่านไถ ไปชาจือโกว แล้วเดินข้ามพาสที่ยาโขจนไปจบที่ปี้เผิงโกว รวมระยะทางทั้งหมดประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรด้วยกัน
ที่เราเริ่มเดินเส้นนี้ เดินมาเรื่อยๆ เดินมาจุดพักกินข้าวตรงนี้ พักกินข้าวเสร็จเรามาทางนี้ แต่ว่าที่เราจะไปเนี่ยเฮียเซ้งบอกว่ามันไม่มีในแผนที่ น่าจะอยู่แถวๆนี้ แถวๆนี้
วันแรกเราเริ่มเดินทางกันตอนประมาณ สิบโมงครึ่ง เพื่อซื้อตั๋วเข้าอุทยานก่อนนะ ราคาตั๋วตกคนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ หยวน นอกจากนี้ยังมีค่ารถบัสอีกคนละ ยี่สิบ หยวน เพื่อนั่งไปลงที่วัดลามะ หรือลาหมาซื่อ เดินไปสักระยะจะพบทางเดินไม้ที่ทำให้เราอ่ะเดินได้สะดวกมากขึ้น เดินข้ามสะพานผ่านน้ำตก ก่อนเดินต่อไปตามทาง ซึ่งสภาพทางเดินที่เราเดินผ่านนั้น มีทั้งยากบ้าง ง่ายบ้าง
กำลังจะไปฉางฉวนปี้
เอ่อ ในการเดินครั้งนี้เรามีใช้ม้าสำหรับแบกสัมภาระต่างๆของเราไปด้วยนะ เพื่อให้การเดินของเราเนี่ยรวดเร็วมากขึ้น แล้วก็เดินได้สะดวกมากยิ่งขึ้น เพราะว่าเราจะต้องเก็บแรงเอาไว้ในวันสุดท้ายก่อนที่จะเดินข้ามพาส พวกเราเดินไปพลางชมวิวไปพลางถ่ายรูปไปพลาง ก็มาถึงมู่หลัวจือประมาณสัก บ่ายแก่ๆนะ จำเวลาที่แน่นอนไม่ได้ เราก็จะมาพักแรมที่เนี่ยกันหนึ่งคืน แล้วค่อยเดินทางต่อในวันพรุ่งนี้ มู่หลัวจือเนี่ยตามข้อมูลในไป่ตู้เขาบอกว่าเป็นสนามหญ้าขนาดใหญ่นะ ล้อมรอบไปด้วยป่าสน อยู่ที่ความสูงจากระดับน้ำทะเล สามพันเจ็ดร้อยหกสิบ เมตร เป็นที่ที่มีพันไม้อุดมสมบูรณ์ที่สุด แล้วก็มีทิวทัศน์สวยงาม เหมาะกับการขี่ม้าชมดอกไม้แล้วก็ตั้งแคมป์ แต่ในวันที่เราไปนั้นกางเต็นท์ไม่ได้เพราะว่าสนามหญ้าชุ่มน้ำ เพราะมีฝนโปรยตั้งแต่เมื่อวาน แต่โชคดีที่มีบ้านพักหลังใหญ่ที่เพิ่งสร้างเสร็จหมาดๆ มาให้เราได้พักค้างแรมกันคืนนี้ ค่าห้องห้องละ ห้าสิบ หยวนมีอยู่สองเตียงนะ ถือว่าไม่แพง แต่ว่ายังไม่มีอุปกรณ์ให้ความอบอุ่นนะ ยามเช้าที่มู่หลัวจือเป็นอะไรที่น่าประทับใจมาก เหตุเพราะว่าเมื่อคืนนี้หิมะตก ทำให้สภาพรอบๆบริเวณเนี้ยเต็มไปด้วยหิมะ รีบคว้ากล้อง เพื่อเก็บภาพไว้ เรียกได้ว่าถ่ายภาพไม่เก่งก็ถ่ายที่นี่ได้สวยทุกมุมเลยจริงๆ ประมาณ สิบ โมง พวกเราก็เริ่มเดินเลียบลำธารกันต่อ เพื่อไปจุดตั้งแคมป์คืนนี้ ประมาณบ่ายสอง เราก็ถึงตีนเขาหยางหม่านไถที่ความสูงระดับ สามพันเจ็ดร้อยหกสิบ เมตร จุดนี้มีจุดชมวิวที่เป็นจุดเด่นคือทะเลสาบหยางหม่านไถ ที่ สายถ่ายภาพทุกคนอยากไปเก็บภาพแน่นอน เพราะจะเป็นภาพเงาสะท้อนของยอดเขา แต่ว่าจากตีนเขาที่เราอยู่จะต้องไต่ขึ้นไปที่ระดับความสูงประมาณ สี่พันเจ็ดร้อย เมตร ซึ่งต้องใช้เวลาเดินนานถึงประมาณ หก ชั่วโมงเลยทีเดียว เช้าวันถัดมาพวกเราได้สัมผัสความสวยงามของทะเลสาบหยางหม่านไถ บรรยากาศมันสวยงามมากจริงๆ ด้วยระดับความสูง สี่พันเจ็ดร้อย เมตร ฟ้าเปิดทำให้เรามองเห็นเงาสะท้อนน้ำแบบชัดเจน หลังจากกลับลงมาพวกเรารีบจัดแจงเก็บของเพื่อเดินทางมุ่งหน้าสู่แคมป์ถัดไป ระหว่างเดินทางไปชาจือโกว เราเดินเลาะเลียบไปทางสายน้ำ เส้นทางนี้ยังมีทิวทัศน์ที่สวยงามรอบๆให้เราสัมผัสความงามให้หายเหนื่อยได้ เรามาถึงจุดหงสือทาน เป็นหาดที่มีหินสีแดงสวยงามแปลกตามากทีเดียว ไม่พลาดต้องเก็บภาพกันสักหน่อย ประมาณบ่ายสองก็เดินมาถึงที่ชาจือโกวแล้ว ตรงบริเวณนี้จะเป็นลานทุ่งหญ้ากว้าง มีภูเขาสูงล้อมรอบ เรียกได้ว่าเป็นจุดสุดทางเดินของฉางผิงโกว แต่จะเป็นจุดเริ่มสำหรับการเดินข้ามพาสไปปี้เผิงโกว พวกเราจะพักที่นี่กันในคืนนี้ ไม่สิ ต้องเรียกว่าเย็นนี้ เพราะวันนี้เราจะเข้านอนกันตั้งแต่ห้าโมงเย็น เพื่อเริ่มต้นเดินตอนตีหนึ่งในวันพรุ่งนี้ ส่วนมื้อเย็นวันนี้เรามีหม้อไฟชามโต ขอสวาปามเพื่อตุนไว้สำหรับเป็นพลังงานในการเดินวันพรุ่งนี้ก่อนนะ ส่วนเต็นท์วันนี้พวกเราลงเสียงกันเป็นเอกฉันท์ว่า นอนเต็นท์ใหญ่รวมกันเลยทีเดียว เพื่อความสะดวกในการจัดเก็บเต็นท์ และก่อนนอนในเย็นนี้พวกเราต้องจัดเตรียมของใส่เป้ให้เรียบร้อย เพราะตั้งแต่เส้นทางนี้เราต้องแบกเป้เอง เพราะม้าไม่สามารถข้ามพาสได้ เช้าวันต่อมา ด้านนอกเต็มไปด้วยหิมะจ้า และกำลังตกอย่างต่อเนื่อง ตีหนึ่งก็เริ่มเดินข้ามพาสหรือช่องเขายาโค ซึ่งอยู่ที่ระดับความสูง สี่พันหกร้อยหกสิบแปด เมตร มุ่งหน้าสู่ปี้เผิงโกว ใครเลยจะนึกว่าเดินเรียบๆง่ายๆ มันจะกลายเป็นเดินขึ้นเขาหิมะจากระดับความสูง สามพันแปดร้อยหกสิบ ไปสู่ช่องเขาที่มีความสูง สี่พันหกร้อยหกสิบแปด เราต้องเดินทะลุช่องเขาประมาณ สิบ กิโล เพื่อไปสู่ปี้เผิงโกว ซึ่งเป็นไฮไลท์ของการเดินทริปนี้เลยนะ และแล้วเราก็เดินมาสู่ยอดสูงสุดของช่องเขายาโขแล้ว ซึ่งเป็นไฮไลท์ของการเดินเส้นนี้เลยนะ กะจะนั่งพักสักหน่อย แต่ลมแล้วก็ความหนาวเย็นจู่โจมรุนแรงเหลือเกิน ทำให้อยู่ชื่นชมทิวทัศน์ได้ไม่นาน ก็เป็นอันต้องเดินต่อกันแล้ว เราเดินบ้างล้มบ้าง เพราะกองหิมะที่สูงท่วมเข่า บางครั้งถึงกับต้องสไลด์ไถตัวลงไปก็มี เพราะทางลื่นและก็ชันมาก ประมาณ สิบโมงเราก็เริ่มเดินเข้าสู่เขตป่าสน แล้วก็อุโมงค์ต้นไม้ มีพี่บางคนบอกว่าน่าจะเป็นต้นกุหลาบพันปีนะ แต่เราก็ไม่แน่ใจเพราะว่ามันมีหิมะปกคลุมเต็มไปหมดเลยอะ ทั้งต้นเลย ดูแล้วเหมือนเมืองในฝันมากกว่า สวยงามไปอีกแบบหนึ่ง กว่าจะลงมาถึงปี้เผิงโกวก็ สิบเอ็ด โมง ใช้เวลาในการเดินประมาณ สิบ ชั่วโมงกันเลยทีเดียว มองย้อนกลับไป เราเดินกันมาได้ยังไงนะ ทุกคนในทริปนี้เรียกได้ว่าได้รับประสบการณ์โชกโชน เจอทั้งฝน หนาว หิมะ และพายุย่อมๆ ครั้งหน้าจะไปที่ไหน จะเผชิญกับสภาพอากาศอย่างไรอีก คงต้องรอติดตามกันใน อี พี ต่อไปนะคะ สำหรับ อี พี นี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย